น้องปองปายสู่คูสู่คนนะคะมื้อนี้มากินข้าวเที่ยงกับช่องพาตำยำแซบชาแนลนะคะ มื้อนี้ได้แพ็บผัดเผ็ดนะคะ ผัดเผ็ดโอ้น้ำลายสอนะคะยั่วมาก มา มื้อนี้ได้ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเรานึ่งร้อนๆนะคะ กับแจ่ว แจ่วจะเป็นแจ่วบักกอกนะคะแจ่วพริกป่น ปลาร้าเฮา จำแจ่วก่อนนะคะ อืม เออข้าวเที่ยงนะคะมื้อนี้ เห็นโลมา คะสวัสดีวันจันทร์นะคะ อืม มื้อนี้ได้ผัดเผ็ดกะเพรา เป็นข้อไก่นะคะ บรรยากาศ ดีดีพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศเย็น ฝน ตกผึ่งเศร้านะคะตาตกบ่แห้ง เป็นลิ่นๆนะคะ อืมหลายอย่างหลายแนวเลยแมงวันกับกวนคักเด้ อันนี้น้ำ อืม นี่ กอม หอยโขงหน้าเห่าเป็นหน่วยสีเลยนะคะ สูตรอีสานนะคะ อืม โอ้ หวานหอมเว้ย อืม แซ่บอีหลีเนาะค่ะเนาะ แซ่บอีหลีคือแจ่วนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ เขามารับชมทักทายกันได้นะคะ อืม มือนี้ได้อันออมเป็นมาเป็นถาดนั่นสินะคะออม บักหอยนะคะ ใส่ผักกวางตุ้งผักกระจอนบานเท่านะคะเนี่ย อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม อันนี้เป็นแจ่วนะคะ แจ่วบักกอกอันอีสานบ้านเฮานะคะ อืม อากาศเย็นนะ จะมักมีแมงวันนะคะเพราะว่า อยู่ไก่ทงไฮ่ทงนานะคะเนาะมันก็ใส่ขี้งัวขี้ไก่นะคะ อีสานบ้านเฮานะคะ หลายอย่างค่ะมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะทักทายกันค่ะ อันนี้ก็เป็นทอดน่องไก่นะคะ ข้าวเที่ยง พี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงกันนะคะ เขามารับส้มทักทายกันได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง จำแจวนะคะอีสานบ้านเฮาเนี่ยแซ่บที่สุดคือแจว สดน้ำ อีกคนนะ น้ำมันหวานนะคะหวานผักกัน นี่ค่ะ เป็นหวานผักกัน มีบวบแน่มีกวางตุ้งแน่มีผักกระจ่อนแน่นะคะ อาหารอีสานบ้านเฮามีแต่แนวแซ่บๆเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์เพิ่นว่าเนาะ สวัสดีทักทายตอนเที่ยงนะคะพ่อแม่พี่น้องเรา มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนะคะกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้ะเด้อ อ๋ออันนี้ ผัดเผ็ดนะคะผัดเผ็ดไก่ค่ะ หลายอย่างหลายแนวค่ะมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อบาวแอนะคะ อร่อยนำกันนะคะแซ่บๆนำกันอีสานบ้านเฮานะคะ ที่แซ่บอยู่ตรงนี้คือแจ่วนะคะ อ๋อ แม่นค่ะ เมนูนี่สิเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะคะ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ อืมอันนี้เมนูเด็ดอีสานบ้านเฮานะ อ้ายเพิ่นก็ออมเป็น พูดเป็นใส่เป็นหน่วยเพิ่นเด้นะคะ สดน้ำนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ แม็กแม็กออนทัวร์สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่กดติดตามให้นะคะขอบพระคุณค่ะ มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ แจ่วอีสานบ้านเฮาแจ่วแซ่บละ แจ่วบักกอกนะคะบักกอกต้น ออมหอยมันกับออมเป็นหน่วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะบาวแอนะคะ กำลังใจให้กันและกันนะคะ เดี๋ยวตามไปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะคะ อืม คนอีสานเหมือนกันนะคะอยู่ไกลๆกันหักแห้งแพงกันนะคะ โอ้ แมงวันจะเป็นหลายพี่น้องเอ้ย ฝนตกอ่ะ ผึ่งเศร้านะคะ อ่าบ่าวแอลทางร้อยเอ็ดเป็นยังไงเนาะค่ะน้องได้เฮ็ดให้อันเฮ็ดหน้าบ่นะคะ เสียงแมงวันพี่น้องแมงวัน <laughs> อยากกินน้ำนะคะ แมลงวันรบกวนมากช่วงนี้ เพราะว่าอากาศมันครึ้มและฝนตกนะคะ อยู่ติดกับทงไห่ทงนาเขานะคะ มีแต่แนวแสบๆพี่น้องเอ้ย อืม มันหอมแจ่วบ่เนาะ แมงวันอะไร บักหอยสิกินยังไงล่ะพี่น้อง เราก็ออมเป็นหน่วยนะคะอายก็ได้ อืม มันจุบบ่ได้เด้มันบ่แม่นบักหอยจุบเนาะ <laughs> กินได้แต่ผักนะกับสดน้ำ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามาถามไถ่กันนะคะ ถามข่าวข่าวรับชมกันนะคะ ติดตามกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ อืม จำเจ้าจนถวยอันเดืองนะคะพี่น้อง กับข้าวอีสานบ้านเฮานี่แซ่บที่สุดนะคะ อืมอืม ออมบอกหอยเป็นหน่วย กินหน่วยบ่ได้เฮากินไหนแต่น้ำก็ผักนะคะ บรรยากาศวันนี้โคตรดีมากเลยนะคะ เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ตกค่ำห่วงเขานะคะเพิ่นเกี่ยวออกไปแล้วนะคะ อืมแมลงวันรบกวนอีดีได้พี่น้อง ที่ได้กางมุ้งกินข้าวนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้าเด้อ ทุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้อง มาแสบๆนำกันนะคะกินเป็นหมู่กันนะคะกินผู้เดียวนะคะ กินข้าวคนเดียวทุกวันนั่นแหละค่ะ อีสานบ้านเฮาข้าวเหนียวจ้ำแจ่วนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะเนาะแซ่บเพิ่นว่านะคะ แซ่บสุดๆนะคะ จ้ำแจ่วอีกก่อน แซ่บหลาย ถ้าได้กินข้าวเหนียวอ่อนๆแล้วก็ มีแห้งท้องนะคะ อืม ฟินมาก น้ำอ่อมหอยมันหวานค่ะ มันเป็นหน่วยว่าเฮากินหน่วยบ่ได้เฮากินน้ำมันนะคะเนี่ย อืม เสียงเพิ่น เอื่นกันเขาดำเพิ่นพากัน เกี่ยวข้าวอยู่ตรงไร่ตรงนาพุ่นนะคะฝนตกเพิ่นก็บ่ยอมขึ้นนะคะ นี่แหละเนาะวิถีชาวนาเฮา วิถีอีสานคนชาวนา แจ่วพี่น้อง แจ่วก็ผัดอืมอันหมูเล่นสแตกนะเผ็ด เข้ากันดีครับ อืม มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเฮา ว่าจะเศร้า แซ่บเจ้านะคะขอ นี่ล่ะอีสานบ้านเฮายังว่ากิน กินแซ่บ ขอ อีกจักสองคำก่อนนะคะ แซ่บฟินเวอร์ พี่น้องเบิ่งอย่าจำจนเป๋เปดวัดบุญ แสบหลาย ต้มปลาเลยนะคะพี่น้องค่ะเฮ็ดแจ่วแบบนี้ขึ้นทั้งสิ่งเลยนะคะ กินข้าวปลาเนาะค่ะเนาะ คนอีสานจะเป็นแนวนี้นะวิธีอีสานหากินอีสานบ้านเฮา อืม มีแห้งพี่น้องอืม แซ่บ อ่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยยังเนาะกินข้าวเที่ยงเนาะค่ะเนาะทางนั้นเนาะ ได้อะไรกินข้าวเที่ยงกันคะ ใครที่กำลังทำงานอยู่ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ ส่งกำลังใจให้สู้ๆนะคะ มื้อนี้ถือโอกาสมาไลฟ์สด ทักทายพ่อแม่พี่น้องยามเที่ยงนะคะ กินข้าวเที่ยง บ่มีหมู่พูดบ่มีหมู่คุยนะคะขอถือโอกาสไลฟ์สดพูดคุยนำพ่อแม่พี่น้องนะคะต่างกินข้าวไปนำนะคะ ดีใจสุดๆนะคะพ่อแม่พี่น้องที่เขามาทักทายกันนะคะ พูดคุยทักทายถามข่าวข่าวกันนะคะ และเป็นกำลังใจให้นะคะ ดีใจสุดๆนะคะ โอ้ พี่น้องเอ้ยอิ่มแห้งมันกินข้าวเหนียวนะคะ วันนี้กินข้าวเหนียว ซัมพอเพิ่นว่าเนาะ กินอิ่มแล้วก็บ่หิวนอนหลับแล้วก็บ่ย้านเพิ่นว่าเนาะเนาะ คำผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่านะคะ ดีใจมากๆนะคะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาทักทายนะคะ มีใครได้อะไรกินข้าวเที่ยงหรือยังเนาะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงนี้นะคะเพราะว่า ทางอีสานเฮานี่ก็ อากาศจะหนาวแน่นะคะ สวัสดีทักทาย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทักทายกันนะคะ กำลังใจนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะเข้ามาทักทายกันนะคะ ทักทายกันนะคะ วิธีอีสานบ้านเฮา มีหยังก็กินไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ด หาปูหาปลา หายากกว่าตะกี้อยู่เลยค่ะตะกี้เนี่ย ทุกวันนี้เนาะค่ะเนาะไม่อยากจะพูดเลยนะคะเศรษฐกิจก็เปลี่ยนไปอะไรก็เปลี่ยนไปหมดนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดนะคะ แต่เราก็ยังสู้มาถึงทุกวันนี้ก็ภูมิใจสุดๆนะคะเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮานะคะ กำลังใจกันซึ่งกันและกันนะคะ ทักทายกันนะคะทุกคน วันนี้พอดีทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ ก็ พูดคุยนิดหน่อยนะคะ กับพ่อแม่พี่น้องเรานะคะ นั่งคุยกันเป็นวาสนาค่ะเนาะ อีสานบ้านเฮานะคะ ลมมาอีกแล้วพี่น้องครึ้มมาอีกแล้ว ครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว สิโตนตาผู้เฒ่าเพิ่นเกี่ยวเขาอยู่ให้หน้านะคะ ฝนตกค่ำเพิ่นก็บ่ขึ้นนะคะ แซ่บบ่แซ่บจ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บหลายเขาเบิดกับเบิดติ๊บแล้วอิ่มแล้วนะคะเพราะว่ากินข้าวเหนียวนะคะ อาหารก็ได้กินหลายอย่างนะคะนี่มีหอดแจ่วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่อมหอยเป็นถาดเลยนะคะ อันนี้ก็ผัดไก่นะคะ มันเผ็ดเขากันน้ำแจ่วหลาย มันมันผัดไก่มันต้องกินน้ำเขาสวยร้อนๆข้าวเจ้านะคะเนาะ อันนี้อาหารอีสานกินกับข้าวเหนียวเลยแซ่บอ่อมบักหอยนะคะ <laughs> อิ่มมากๆเลย แล้วก็วันนี้ทานข้าวเหนียวด้วยนะคะ ทุกวันน่ะไม่ได้กินข้าวเหนียว ซุมื้อสิกินแต่ข้าวเจ้านะคะบ่ได้กินข้าวเหนียวมื้อนี้กินข้าวเหนียวก็เลยเป็น จักหน่อยกับหนังตาย้อนนะคะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ไปทำการทำงานนะคะบ่สบายนะคะ ไม่สบาย สังขารไม่เที่ยงจริงๆเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ตื่นขึ้นมาเห็นหน้าจังว่ายั่งเพิ่นว่า พญาเพิ่นว่านะคะ ตกจ้าเพิ่งหยุดตกนะคะอันนี้จังหวัดอุบลภาคอีสานนะคะอำเภอเมืองกันค่ะ ตกเหมือนกันนะคะ เพิ่งหยุดค่ะ เพิ่งหยุดตกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาทักทายนะคะดีใจสุดๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะโอ้ดีใจร้ายพี่เนี่ย ดีใจ หยุดตกแล้วแต่ตอนนี้ก็ เป็นครึ้มๆอยู่นะคะเดี๋ยวสงสัยฝนจะมาอีกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะ มาอีกไหม แต่เขาบอกว่าตกตกอยู่นะคะ วันนี้ทรัพยากรอากาศนะคะ ทางภาคอีสานเรา นี่ล่ะค่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็ลำบากจังซี่นะคะฮอดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วก็ยังมีฝนนะคะ ก็ต้องหอบฟ้อนเขาเราคนอื่นภาษาอีสานห่วงเขานะคะ หอบห่วงข้าว เก็บห่วงข้าวหนีฝนหนีฝาหนีฝนเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะบรรยากาศอย่างนี้แหละค่ะ พูดคุยถามข่าวกันกับพ่อแม่พี่น้องดีใจสุดๆนะคะ วันนี้นะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามาทักทายและเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พ่อแม่พี่น้องเรา ขออนุญาตอ่า เก็บกับข้าวก่อนนะคะ ถ้างั้นก็ขอ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้นะคะ ที่เข้ามารับชมและเข้ามาทักทาย และกดติดตามกดไลค์ให้นะคะ ทักทายถามข่าวข่าวกันนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ โอกาสหน้าเผื่อมีการไลฟ์สดอีกครั้งก็ขอพ่อแม่พี่น้องเข้ามาทักทายกันได้นะคะ เพราะว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ เข้ามาติดตามรับชมขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ เจอกันไลฟ์หน้าไลฟ์สดตอนคราวหน้านะคะบ๊ายบายนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ